วิธีการตั้งค่ารหัสตู้เซฟ WiFi ขั้นที่ หนึ่ง ให้เราเปิดตู้เซฟด้วยรหัสดั้งเดิมจากโรงงานมีด้วยกันอยู่ สอง รหัสก็คือ หนึ่ง หก แปด และ แปด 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 จากนั้นให้เราฝึกการทำงานของหน้าปัดตู้เซฟโดยการวางฝ่ามือลงไปหรือทำการแตะลงบนแป้นพิมพ์ลายนิ้วมือ เมื่อเราทำการเปิดตู้เซฟได้แล้ว ให้เราสังเกตที่ปุ่ม Setting ที่อยู่ด้านหลังบานเปิดตู้เซฟ ให้เรากดเบาๆหนึ่งครั้ง หลังจากเรากดตู้เซฟจะโชว์หมายเลขหนึ่งถึงสามให้เรากดหมายเลขที่สาม จากนั้นตู้เซฟจะโชว์หมายเลขเพิ่มอีกเป็นหนึ่งถึงเก้าตัวหมายเลขหนึ่งถึงเก้านั้นแทนหมายเลขผู้ใช้ผู้ใช้คนที่หนึ่งผู้ใช้คนที่สองผู้ใช้คนที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าให้เราเลือกหมายเลขผู้ใช้ของเราเองหนึ่งในเก้า หลังจากเราเลือกหมายเลขที่เราจะลงทะเบียนแล้ว ให้เรากดรหัสสามถึงแปดหลักจากนั้นกดปุ่ม E เพื่อยืนยันการลงทะเบียน หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม C หรือรอจนกว่าเครื่องจะดับ หลังจากที่ลูกค้าตั้งค่าลงทะเบียนลายนิ้วมือ หรือตั้งค่าลงทะเบียนรหัสผ่านไปแล้ว รหัสผ่านดั้งเดิมจากศูนย์จะถูกลบโดยอัตโนมัติจะไม่สามารถใช้งานได้อีกจนกว่าจะทำการรีเซ็ตตู้เซฟ